มามามาแม่
นี่เขาอยู่นครสวรรค์ใช่ไหม
ขอบคุณมาก
ใช่คุณแม่
แม่เดี๋ยว
เดี๋ยว
หนูนึกว่า
ไม่กองศรีคือนามสกุลนามสกุลพ่อเขาอะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ชื่อวาสนาใช่ไหม
โอ้
โอ้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ โอ้ย
โอ้ใช่จริง ใช่ไหม ใช่
ในที่สุดก็ใช่จริงๆครับแม่ของน้องแพรวแม่อึ่งนี่แหละถึงกับเอ่ยชื่อวาสนาซึ่งเป็นชื่อที่ตัวเองเป็นคนตั้งให้น้องแพรวเลยล่ะและเมื่อเห็นหน้าลูกชัดๆแม่อึ่งถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความคิดถึงไว้ไม่ไหวครับ
อยากเจอเขาไหม
ก็อยากเจอ ไม่คิดเลยว่า เคยเคยเคยพูดกับพี่น้องนะว่าจะไปตามหาแต่ไม่รู้จับบ้านเขาไม่ได้
อ๋อ
เคยไปที่นครสวรรค์ที่
อืม
ที่ลาดยาว ร้าน นี่ไงลูก ตั้งแต่ตั้งแต่ออกเข้ามาก็ไปให้พี่สาวพี่ชายของเป็น
รับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม
ที่ว่าเลิกกันไปเนี่ยนะก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเจออีกเลยแล้วก็ไปหาเขาอีกทีช่วงประมาณ
อ๋อ อ๋อแม่เคยไปหาเขาด้วย
ประมาณสัก เกือบขวบ
ใช่ใช่ใช่ ดีใจไหมรู้สึกยัง
แล้วก็อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพ รู้สึกยังไงตอนนี้
ก็ดีใจนะ
ชื่อก็มี
ความดีใจที่ได้รู้ว่าลูกออกตามหาเธอก็คงไม่เท่ากับความยินดีที่ได้รู้ว่าลูกเติบโตมาเป็นอย่างดีในครอบครัวพ่อแม่บุญธรรมที่ตัดสินใจยกให้เขาไปเลี้ยงนะครับ
ไม่เคยคิดว่าที่ว่าจะ ตัดออกจากชีวิตเราแต่คิดถึงตลอดแต่
อื ม
ช่วงนั้นบอกตรงๆว่า เราเลี้ยงเขา ไม่ได้ไงเหมือนไม่ได้ไง
มีเหตุผล
เพราะจะ ถ้าเราเลี้ยงเขาเราก็ทำงานอะไรไม่ได้เพราะเลิกกับแฟนแล้วไง
ครับ
ถ้าเราเอามาเลี้ยงนะแต่ตอนที่ว่าเอาไปคือเอาเอาไปยกให้เขาเนี่ยเราไปกับแฟนด้วย
แต่หนึ่งคำถามที่ติดค้างในใจน้องแพรวก็คือ ทำไมต้องเป็นหนูที่ถูกทิ้ง
ให้เขาเพราะเขาขอเขาขอถ้าเป็นผู้หญิงอะขอแต่ถ้าเป็นผู้ชายแม่ไม่ให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วทีนี้พอออกมาเป็นผู้หญิงเราลั่นปากกับเขาไปแล้วไงว่า
อ๋อ
มันก็ไม่ใช่ใครคนอื่นก็เป็นญาติพี่น้องทางพ่อเขานั่นแหละ
เหตุผลของแม่ที่ต้องยอมฝืนใจยกลูกให้คนอื่นไป ก็คงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วในเวลานั้น
ที่ที่ว่ายกให้นี่ เขาแบบเขาไม่มีพื้นฐานอะไรเราก็จะไม่ยกให้เขานะแต่เขาก็ยกที่ยกที่นาให้ลูกสาวไงสิบเอ็ดไร่เราถึงยอมให้เขาอะ
อืม
เขาก็
ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละทางพ่อเขานี่แหละ
เขาก็มีฐานะดี
เขาเลี้ยงดูดีนะ
พี่สอนได้พี่สอนกับพี่ชาติเขาชื่อชาติกับสอน
ใช่ใช่
แล้วก็มีลูกชายสองคนเขาไม่มีลูกผู้หญิง
ใช่ใช่
แล้วพ่อเขาไปไหนอะเจออะไรไปไหน
ก็ตั้งแต่เลิกกันก็ไม่เจอเลย
แต่ก็อยู่กับลูกสาวเขาปะ
แต่ตอนที่ว่าเอาลูกไปที่ว่าเขามารับไปนี่ก็ไปก็ทั้งผัวทั้งเมียนะก็ไปไปบ้านเขาเนี่ยก็ไปเซ็น
กูกูก็ไป
มีมีกำนงกำนันอะไรเขารับรู้รับอะไรหมดคือว่าเรายกลูกให้เขาเป็นลูกบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจหมดเลยนึกว่าข่าวแรกมาไม่ใช่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า